คัดเลือกรอบสองหมายความว่ายังไงอะ
ฉันไม่ได้บอกพวกเธอเองอะ ประลองครั้งนี้แบ่งเป็นรอบแรกกับรอบสองนะ ส่วนผู้เข้าแข่งขันรอบสองนะมีเพียง25 คน
หยุดพักรอบแรกอะไร แกคิดว่าจะสามารถหยุดฉันได้หรือยังไงกันนะฮะ
งั้นให้หมอนี่ช่วยหยุดก็แล้วกัน ว้า แหมเรียกหมอนี่เลย <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักเราผู้ใช้พลังฉันคือสปอนเซอร์การแข่งขันพระเจ้ายังไงล่ะ
โกหกชัดๆ
หาได้ยินนะเมื่อกี้นี่แกตัดสินคนแค่เพียงภายนอกสินะ ว่าแต่ว่าแกคงจะรู้จักฉันดีแล้วสินะ
ทำไม
โรเบโต ที่โคบายาชิถืออยู่นั่นนะคือไอเทมของพระเจ้าเพื่อหยุดการใช้พลังเรียกว่าโทเมรุคุงนะเลิกคิดซะเถอะนะ
ว่าแต่ที่โคบะเซนมายืนอยู่ที่นี่ได้น่ะก็หมายความว่าพระเจ้ายกโทษให้แล้วอย่างนั้นเหรอ
เปล่าไม่ใช่แบบนั้นหรอก แต่คราวนี้ปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อปฏิบัติภารกิจ ที่จริงการประกาศคัดเลือกรอบสองนะเป็นหน้าที่ของฉันทั้งหมด แต่ข้อตกลงของนรกพระเจ้าจะเข้าไปในนรกไม่ได้ ฉันก็เลยปล่อยตัวโคบายาชิที่อยู่ในนรกเป็นการชั่วคราวให้เป็นตัวแทนให้นะ
ถ้าอย่างนั้นฉันกับโคบาเซนก็ต้องแยกกันอีกอย่างนั้นเหรอ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ทำไมล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันสู้เต็มที่เพื่อจะขอฉันออกมาแล้วก็ลุงอินุด้วยอีกคนนึง
โอ้โหคำถามไปไม่ได้หรอก ชาวสวรรค์ที่เคยถูกจับเข้าคุกในนรกมาก่อนจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ที่อื่นได้นอกจากในนรก และผู้ที่รักษาอาการได้มีแต่พระเจ้าผู้เก่งกาจอย่างฉัน
งั้นรักษาหน่อยสิ
ไม่ได้สวรรค์ยังมีกฎและผู้ออกกฎอย่างฉันจะไม่สนใจกติกาที่ตัวเองตั้งขึ้นได้ยังไง
จริงสิ งั้นถ้าโคบาเซนหรือลุงอินุเป็นพระเจ้าก็ทำได้สินะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนกฎใหม่เองซะแค่นี้ตัวเองกับลุงอินุก็รอดแล้ว
พูดอะไรของเธอ
ลุงพระเจ้าถ้าโคบาเซนกับลุงอินุเป็นผู้สมัครพระเจ้าด้วย แค่นี้เองทำได้ใช่ไหมครับ
ว้ายขำกลิ้งโอ้เด็กคนนี้ตลกชะมัดเลยได้สิฮิโนมารุฉันให้กลับมาเป็นผู้สมัครพระเจ้าของซาโนะ แต่ว่าเป็นผู้สมัครพระเจ้าทั้งที่อยู่ในนรกนะ
พูดจริงเหรอครับ
แหม ก็เรื่องจริงกันสิ ผู้สมัครพระเจ้ายิ่งไม่ค่อยพอลำบากชาวบ้านญาติอะ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือ เธอนั่นแหละ
ฮะเอ๋ฉันเหรอ
เธอดันกลายมาเป็นผู้ใช้พลังโดยไม่ได้คาดคิด และผู้แข่งขันรอบสองก็ขาดไปคนหนึ่งพอดี สำหรับแม่หนูเนี่ยฉันอนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษ
ว้ายสำเร็จแล้วดีใจจังเลยจ้า happy happy สอนที่ไหนกันแล้ว
ถ้าเธอเข้ารวมแล้วก็ให้โคบายาชิเป็นคนดูแลก็แล้วกัน ตอนที่ 26 สะพรึงกฎของอานนท์ Ueki แสบซ่าผ่ากฏเทพ
君は何を望むの、誰のために傷つき、夢は浮かぶ空白、瞳を閉じた。桜咲いた心に砂嵐が止まない。砂漠よりも果てなき時をさまよう喜びや悲しみから今受け取った力、情熱に変わる未来その手に飛び立つファルコかける君よ、夢をつかめ、誓い響かす汚れなき空越えるサハラ、太陽が導く。
โยโดกาวะยังอยู่โคบายาชิจะกลับมาดูแล Ueki คงไม่ได้แต่เธอแล้วก็ได้อยู่แหวะ
เดี๋ยวก่อนสิ
สำเร็จแล้วโมริแค่นี้ก็ช่วยคุณอาเซนได้แล้วล่ะนะ
หา
แม่นแล้วเจ๋วไปเลย
ดีจังเลยเนอะอุ้ยจริงเหรอแบบนี้มันมัดมือชกกันแท้ๆเลยนี่นา
เอาละให้เวลาจนกว่าจะถึงรอบสองค่อยๆคิดก่อนแล้วกันนะ เฮ้เฮ้จะดีเหรอตั้งกติกาพิเศษแบบนั้นน่ะสบายหรือพระเจ้าอย่างฉันตัดสินใจแล้วอย่ามาพูดมากนะ ยังไงต้องเป็นพระเจ้าให้ได้ไม่งั้นหนีโทษประหารไม่พ้นนะ
เป็นพระเจ้าไม่ได้ก็ตายเหรอ
หมดเวลาแล้วที่เหลือก็ฝากด้วยนะเด็กๆไปนะเด็กๆทั้งหลาย เอาละได้เวลาที่พวกเธอต้องกลับโลกมนุษย์แล้ว โดกุระแมนชั่นเนี่ยกำลังจะถูกทำลาย5 นาทีข้างหน้าโดยชาวนรกฮะ
อะไรนะ
อีกแค่กฎที่ห้ามพามนุษย์เข้ามาที่นี่ก็น่าจะรู้ดีนี่นาจริงไหม
ไม่
ฮะ
จ้ะ ไม่ยอมกลับ อุตส่าห์ได้เจอโคบะเซนแล้วทั้งที แต่ว่า ต้องมาแยกกันแบบนี้เนี่ย
โอ้ยบ้าจริงๆเลยนะนายเนี่ย ฉันน่ะอุตส่าห์บอกไปแล้วว่าให้ถอนตัวจากการประลองนี่
เฮ้ย
ทำได้ดีมาก Ueki
ฮะ
ฉันดีใจเป็นบ้าเลยล่ะ ไปแล้วนะ
โคบะเซน
Ueki คุง ฉันจะบอกอะไรนายไว้อย่างหนึ่งนะ ถึงยังไงฉันก็ไม่ยอมรับความถูกต้องของพวกมนุษย์ แต่สำหรับเรื่องนี้ฉันยอมรับว่านาย คือคนที่มีค่าพอที่ฉันจะประลองด้วยอย่างเต็มที่เลยแต่ว่าการที่นาย สามารถสู้กับฉันได้ในคราวนี้เป็นเพราะฉันไม่ใช้เทวพันธ์ที่สูงกว่าระดับดาว เพราะฉะนั้น เธอจะเป็นคราวหน้าจงแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ซะ
ฉันจะเก่งขึ้นแกร่งขึ้นกว่านี้
พลังเปลี่ยนมือขวาให้เป็นเงิน พลังเปลี่ยนกระจกให้เป็นอุโมงค์หายตัวได้ พลังเปลี่ยนตัวเลขให้เป็นปลาทูน่าโอ้ยหมดแรง ฉันมาเยี่ยมแล้วจ้าเป็นไงบ้าง
ไอจัง
เฮ้ย เราสองคนอีกตั้งเดือนหนึ่งโน่นจะได้กลับบ้านน่ะ
จริงเหรอเขายังชั่วนะ เอ๊ะแล้วอิตา Ueki ล่ะ
ท่านพยาบาลรักษาหมอน่าจะสบายดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวคุณพยาบาลก็เห็นหรอกนะ
อ๋อเหรอเออ <laughs> ทำไมแทงก่ออยู่นี่ล่ะ
Ueki คุงมาเยี่ยมก็เลยวางไว้ให้อยู่เป็นเพื่อนนะจ้า น่ารักใช่ไหม
ไม่เอาฉันจะกลับ
เอ้า
ไม่ได้นะอยู่เฉยๆหน่อยสิ
อ้าวโมริมาแล้วเหรอ
จ้า อูเออา
โอ้ยตายแล้ว
ตัวอะไรเนี่ยพอค่ะพอ พ่อแกเป็นใครกันแน่
ดูสิฉันเองถล่มจูดังเสร็จใส่จะเพิ่มใช่ไหมใส่พวกนั้นน่ะมีใส่ทำหน้าพิเศษฉันก็เลยลองเปลี่ยนหน้าดูหน่อย เจ้าเนี่ยฉันว่าน่าจะทำให้ทุกคนหายเจ็บได้นะ
ขยะแขยงต้องเอาออก
การสูญเสียเพื่อนน่ะมันน่ากลัวกว่าเป็นล้านเท่า
บอกแล้วไงล่ะ ถึงต้องตาย ก็จะปกป้องเพื่อนให้ได้นะ
ถึงมนุษย์จะอ่อนแอ แต่ก็เข้มแข็งได้ การเข้มแข็งขึ้น นั่นแหละคือความถูกต้องของฉันละ
ทำไมกัน พวกมนุษย์เนี่ย ขี้ขลาดแล้วก็อ่อนแอจะตาย มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ทำไมพวกมันถึง โรเบโตยินดีด้วยที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกนะ คุณพ่อ สมกับเป็นลูกชายของฉันในที่สุดการประลองก็ใกล้จบ อีกไม่นานพ่อจะได้เป็นพระเจ้าลูกจะได้ไซว่างเปล่าเพื่อใช้ทำลายโลกมนุษย์ให้สิ้นซากไปเลยยังไงเล่า คุณพ่อครับ คือผม จะจัดการ มนุษย์ให้หมดไปดีหรือเปล่าครับคุณพ่อ งั้นเหรอ ที่ท่านกลุ้มเรื่องนั้นเองหรอกเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะบอกพ่อให้เร็วกว่านี้หน่อยมันก็ดีนะ คุณพ่อ บอกก่อนก็รู้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าลูก ไม่ใช่คนที่ทำประโยชน์ได้ยังไงเล่า แต่ก็ค่อยยังชั่ว ที่พ่อคิดว่าไม่เป็นอย่างนั้นไปหาตัวแทนของลูกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วที่มือเก่งกว่าลูกมากเลยนะ พูดอะไรอ่ะ คุณพ่อ
ไม่เอานะ
ฮะ
ผมน่ะไม่สุดยอดขนาดนั้นหรอกไม่ได้เก่งกาจซะด้วย
แต่เมื่อไหร่ แกเป็นใครกันเนี่ย แต่นี้ไปลูกช่วยมาประลองต่อแทนด้วยนะ อานนท์
ได้ครับคุณพ่อ
ฮะหมายความว่าไงอ่ะ คุณพ่อนี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย ฉันจะบอกให้ก็ได้โรเบโตอานนท์คือลูกชายตัวจริงของฉัน แล้วก็ฉันที่เป็นพ่อของเธอ ไม่ใช่มาร์กาเร็ตหรอกนะจะบอกให้ฮะ หน้าตาภายนอกเหมือนมาร์กาเร็ตเลยไม่เอะใจเลยใช่ไหมล่ะ ไม่นะ ฉันคนที่มาช่วยเธอออกจากโลกมนุษย์กลับไม่ใช่พ่อแท้ๆแล้วก็นะ คนที่ส่งเธอลงไปโลกมนุษย์ตั้งแต่แรกก็ฉันนี่แหละจะบอกให้ ทำไมอะ เรื่องทั้งหมดนั่นแต่การวางแผนให้เธอเกลียดชังพวกมนุษย์ยังไงเล่า ใคร เป็นใครกันแน่เนี่ย แย่หน่อยนะฉันไม่มีหน้าที่ที่จะต้องบอกเธอในเรื่องนั้นหรอกรบกวนหน่อยก็แล้วกันนะอานนท์ฉันอยากให้เธอจัดการโรเบโตซะ มั่นใจหรือเปล่า
คุณพ่อครับ ไม่มีอะไรที่ผมไม่มั่นใจ เรื่องการต่อสู้ถึงฝ่ายตรงข้ามจะดูอ่อนแอแค่ไหนแต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้
เฮ้ย
และอีกอย่างหนึ่งความมั่นใจนั้นมีไปก็ไม่มีความหมายเพราะที่สำคัญคือการใช้ความพยายามเพื่อเอาชนะให้ได้ต่างหากแล้ว
ใช้ความพยายามสมกับเป็นอัจฉริยะจริงๆนี่แหละคืออานนท์ละ น่าสนุกแต่งั้นฉันดูความพยายามของแกหน่อยเถอะหน้าเข้ามาเลย 8 นาทีเหรอ นานกว่าที่คิดเอาไว้นะไม่ใช่ย่อยเลย
ไม่หรอกครับเขาเองก็เก่ง ไหวพริบในการต่อสู้เยี่ยมมากๆเลย แล้วก็เทวพันธ์มาโอตอนท้ายนั่นก็เล่นซะตกใจเลย
ไม่น่าเชื่อเลย เทวพันธ์10 ดาวอย่างมาโอทำอะไรไม่ได้ หมอนี่ ไม่ใช่มนุษย์แล้วก็ไม่ใช่ชาวสวรรค์ด้วย
เอาละแย่หน่อยนะ แต่ขอกินแล้วนะ
ขอโทษนะ Ueki คุง ที่สัญญาว่าจะสู้กันอีก ฉันคงทำไม่ได้แล้ว
<laughs>
ทำไมกันเล่าทำไมไฟของนายลดลงไปขนาดนี้เล่าฮะ
ฮะ
จะมาหาอะไรอีกเล่า ตอนที่ถล่มลงไปโต้จะใส่นายเพิ่มมาตั้ง19ไฟนะรู้ไหมด้วยนะนี่ ดูที่หายไปตั้ง9เหลือแค่10ไฟเห็นไหม นายทำอะไรของนายฮะ
ก็เมื่อวานหน้าสถานีมีลุงแก่ๆถูกวัยรุ่นรังแกก็เลย
10ไฟที่เหลือเผื่อแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดหรอก
คือว่ายายทำสร้อยพร้อมกี่สำคัญหล่นหายอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยหานะครับ เอ๊ะ คนที่นี่เห็นของแบบนั้นสำคัญเหรอเนี่ย
โอ้ คนดีนะ
โอ้ใช่คนดีเนาะ
เอ๊ะนี่เหรอมั้ง
โอ้ นั่นแหละนั่นแหละขอบใจมาก